เขียวรับลูก ฟังเสียงกรรมการด้วยนะคะ สีเหลืองได้ลูกค่ะสีเหลืองส่งออกมาสีเขียวได้ลูกค่ะส่งกลับออกมาที่ สีเหลืองลอยละเลี้ยวสีเขียวได้ลูกค่ะสีเขียวมองซ้ายมองขวาส่งมาที่หน้าประตูค่ะตัวเล็กชูดไป เกือบลงนะคะหลุดออกนอกตะกร้าไปแล้วค่ะ สีเขียวส่งลูกออกมาสีเขียวได้ลูกสีเขียวชูด ไปโดนโกแอบแป้นบาสไปนะคะกระเด้งสีเหลืองส่งมา ฟังกรรมการค่ะ สีเขียวเป็นฝ่ายส่งลูกนะคะส่งลูกมาที่หน้าประตูสีเขียวรับลูก กรรมการของเรานะคะจับผิดทุกวินาทีนะคะ สีเหลืองได้ลูกหลุดออกมาค่ะออกนอกสนาม สีเหลืองเป็นฝ่ายส่งลูกค่ะมองซ้ายมองขวาส่งออกไปนะครับสีเขียวได้ลูกค่ะสีเขียวส่งต่อออกมาค่ะสีเหลืองได้ลูกส่งกลับออกมาที่สีเหลืองสีเหลืองส่งยาวออกมาที่หน้าประตูโดนสีเขียวปัดค่ะ และสีเหลืองก็ได้ลูกส่งกลับออกมาที่หน้าประตูสีเหลืองรับลูกหลุดออกไปสีเขียว สีเหลืองได้ลูกออกมาค่ะสีเหลืองส่งมาที่เส้นแดนหลังลูกหลุดออกไปค่ะ ค่ะสีเขียวฝ่ายส่งลูกออกมานะคะสีเหลืองรับลูกได้ส่งต่อมาค่ะสีเหลืองได้ลูกส่งต่อมาค่ะส่งต่อชูดเลยค่ะลงไปแล้วนะคะ นักกีฬาทุกคนก็เหลียวมามองที่สกอร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะสีเขียวส่งลูกออกมากลางสนามสีเหลืองปัดลูกได้สีเหลืองลูกหลุดไปถึงที่สีเขียวสีเขียวได้ลูกจดจ้องออกมาสีเขียวรับลูกส่งต่อไปที่หน้าประตูสีเขียวหลุดลูกฟาวไปแล้วค่ะ สีเหลืองส่งลูกยาวออกมาโดนสีเขียวรับได้สีเขียวรับไปค่ะ สีเหลืองส่งลูกออกมาสีเหลืองจดจดจ้องจ้องสีเขียวรับลูกได้สีเขียวส่งต่อไปสีเขียวก็ได้ลูกเช่นเคยสีเขียวได้ลูกชุดเลยค่ะ อ่าสีเขียวตกกระจายกับลูกนะคะวนซ้ายวนขวาสีเหลืองได้ลูกค่ะสีเหลืองส่งต่อมาค่ะ ฟาวไปแล้วค่ะ ต่อไปสี สีเหลืองนะคะเป็นฝ่ายส่งลูกค่ะ สีเหลืองมองไปส่งลูกยาวออกมาสีเขียวรับลูกได้สีเขียวส่งออกมาหน้าประตูสีเขียวชูดอีกแล้วค่ะ ตัวเล็กเอง อ่าสีเขียวปัดลูกออกมาสีเหลืองวิ่งตามลูกสีเขียวได้ลูกส่งลูกกลับออกมาสีเหลืองได้ลูกสีเหลืองส่งออกมาหลุดโดนสีเขียวได้ลูกสีเขียวส่งต่อมาสีเขียวรับลูกได้อีกสีเขียวส่งต่อมาอีกลูกหลุดไปที่ตัวเล็กอีกแล้ว อืมหลุดไปเลย